ทั้งสอนบริการนี้จะหากว่าใครปฏิบัติได้การบรรลุมรรคผลถึงขั้นประสูสีทาคานาคารหันอย่าทำได้รวดเร็วกว่าสุขวิปัสสโกมากชื่อว่าเป็นกรรมฐานที่ไม่ใช่ประเภทนั่งหลับตาเดินขอโทษไม่ใช่นั่งหลับตาไอ้นั่งมันเดินไม่ได้ ขั้นสุขวิปัสสโกนี่ความจริงเขาเรียกกันว่าการบรุอลหัน์แบบง่ายๆแต่ถ้าว่ากำลังใจของเราผู้ปฏิบัติเวลานี้ไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราคำว่าไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราก็หมายความว่าพระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้า ที่ยัมานั่งพูดนั่งเทศให้พวกเราฟังนั้นรู้สึกว่าไม่มีอยู่แต่ว่าธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมครูมียังมีครบถ้วนพอที่เราจะเป็นประสดาติกิทาคานาคารหันได้แต่ด้ว่าสุขวิปัสสโกนี้เหมือนกับคนหลับตาแล้วก็ผ้าดำโหกตาเดิน มันไม่สามารถจะเปรื่องความสงสัยขขาตนเองได้ถ้าบาังเอิญเราได้สองในวิชาสามคือทิปิ์กุญานและปลุเพนิวาสานุสติยานได้ยานดังสมรายการนี้ก็เหมือนกับคนลืมตาเดินคนลืมตามองเห็นทางที่ตอนนี้ผมยังไม่พูดว่าเดินนะขออภัยนะ เมื่อคนลืมตามองเห็นทางสามารถจะรู้ว่าทางโน้นไปทางไหนทางนี้ไปทางไหนจะเรื่องความสงสัยในการตักตัดสังโยชน์ของเราได้แบกง่ายกว่าสุขาวิบัสสโกแต่ถ้าหากว่าเราได้พิญญาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอภิญญาหกม่รู้สึกว่าจะหนักไปสักหน่อยใช้เวลานาน,าน เราใช้พิญญาเล็กกันคือมโนมยิธิถ้าเราสามารถทำมโนมยิธิได้สามารถถอดอธิสมานกายคือกายจริงๆของเราที่อยู่ข้างในนี่ไม่ใช่เปลือกไอ้กายที่เห็นข้างนอกแต่มันเป็นกายเปลือกเอากายจริงๆไปสู่สวรรค์ไปสูภภ่พมโลก ไปนรกไปสู่แดงของเปรตอสุรกายหรือว่าถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูยานสามารถจะไปถึงพนิพพานได้แล้วก็ไปพบพระพบเทวดาพบพรหมพบสัตว์นรกพบอะไรต่ออะไรก็ได้ตอนนี้สำหรับมโนยิธินี้ถ้าเราได้แล้วผลแห่งการมารุมาผลจะรวดเร็วกว่าวิชาสามสามารถ คืยใช้ปัญญาเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเป็นการฝึกสำหรับด้านทิพย์วิคุยานก็รู้สึกว่ายังมีประโยชน์เยอะเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะพูดกับเทวดาก็ได้เราจะพูดกับพรหมก็ได้เราจะพูดกับสัตว์ตรกจะพูดกับเปรตอสุรกายก็ได้จะพูดกับพยายมก็ได้ แต่เราว่าเป็นคนประเภทตาดีแต่ว่าขาเดินไม่ไหวกำลังใจดีกว่าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกมากแต่ว่าความรวดเร็วในการจะได้มคผลช้ากว่าในด้านข้อพิญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญานีนยะสอยขั้นมโนยิธิเท่านั้น อย่าไม่สอนถึงขั้นอภิญญาหกต้องใช้เวลามากนู้สุกว่าจะช้าดีไม่ดีเก้าสิบปียังไม่ได้ถ้ากำลังใจไม่เข้มแข็ง <c oughs> นี่ถ้าจะพูดกันถึงการสำเร็จเนื้อมักผลถ้าจะว่ากันถึงมักผลจริงๆการปฏิบัติทึงในขั้นสุขวิปัสสโกก็ดี เตวิโชก็ดีสระพิงโยก็ดีปริสัมมิทัปโตก็ดีก็ใช้กําลังเสมอกันคําว่ากําลังเสมอกันนี่ผมพูดมาเยอะ <c oughs> แต่รู้สึกว่านักปฏิบัติเนี่ยจะสนใจน้อยเกินไปนี่ไม่นสนใจน้อยเกินไปผมจะรู้ได้เพราะความฉลาดเพราะหรือว่าความโง่ของพวกท่าน แต่ว่าปฏิบัติกันจริงๆจะเป็นด้านไหนก็ตามถ้าจิตทรงสมาธิกันจริงๆอย่างที่ผมสอนผมน่ะสอนพวกท่านไว้เสมอว่าอย่าให้เวลามันว่างจากอารมณ์ภาวนาหรือว่าการพิจรารณาถ้าอารมณ์ของเราไม่ใช้จิตอย่างอื่นหรือว่าเราใช้อารมณ์ของเราไปใช้จิตในการงาน ก็เอาจิตจับในการงานนั้นด้วยสมาธิจิตคือตั้งใจทําการงานนั้นโดยเฉพาะและก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยตามแบบของอิทธิบาสีอิทธิบาสีนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดคำว่าบรรดาพูกท่านหลายที่อิทธิบาสีแล้วก็ผมให้ปฏิบัติไปอีกโกชาติ นี่หลายสงไขยกลับมันก็ไม่ได้อะไรทั้งหมดเราฟังกันมาทุกวันทีนี้การที่ทําจิตไม่ว่างคือว่าถ้าเราทํางานอยู่เอาจิตจับอยู่เฉพาะงานแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูกิจการงานที่เราทำนะ่ะด้วยปัญญาอีกทีหนึ่งอย่าใช้ความโง่ทํางาน ใช้ความโง้ททำงานในงานมันมีเฉพาะหน้าก็อทำด้วยมันดีหรือไม่ดีมันผิดมันพลาดหรือยังไงมันควรจะเร็วมันควรจะชาจะลุกลายให้มันดีมันเร็วขึ้นละเอียดขึ้นยังไงไม่เข้าใจทำส่งไปผลไม่ก็ได้ไม่กันแหละแต่ว่าผลมันได้อย่างเดียวคือได้งานที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าเราใช้กําลังใจเข้าในงานในงานนั้นเป็นกรรมฐาน <c oughs> ทําไปด้วยแล้วก็พิจารณามันไปด้วยจิตจับอยู่ในงานคิดว่าไอง,งานที่เราทํานี่คนที่เขาทํางานอย่างเรานี่มันก็ทํามาตลอดทุระยะตั้งแต่ต้นกลับหรือกลับไหนๆเขาก็ทํากันแล้วทําแล้วมันก็ตายทุกคน ในผลงานที่เราทำเราทำดีที่สุดแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็เสื่อมไปทีละน้อยแต่น้อยผลที่สุดไอ้วัตถุที่เราทำเนี่ยมันก็พังในคนที่ก็เคยทำงานมาก่อนเราเนี่ยมันก็พังเหมือนกันแล้วเราจะมานั่งโอ้เกิดเพื่อประโยชน์อะไรนี่ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย ถ้าทำกิจการงานที่ซึ่งเป็นต้องใช้กำลังแรงงานใช้ปัญญาเพื่อดาด้วยแล้วก็ไอ้ความฉลาดมันก็เกิดต้องใช้ดุยวินิจว่าอย่างไหนมันจะดีอย่างไหนมันจะถูกอย่างไหนมันจะควรความสามารถทีเรามีอยู่แค่ไหนรู้ในความสามารถรู้กิจในการควรไม่ควรแล้วก็เปรียบเทียบกับชีวิต ไอชีวิตของเรามันก็เหมือนงานที่เราทํามันเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยดันน้อยนี่งานมนขึ้นมาทีละน,นิดดันนิดในทีน่สุดงานมันก็โตในที่สุดมันก็ถึงที่สุดชีวิตของเราก็เหมือนกันมันเล็ดขึ้นมาแล้วมันก็โตขึ้นไปถึงที่สุดคือร่างกายในเมื่อถึงที่สุดไปไหนโซมสิทางเสืมม่อมลงไปทีละน,น้อยละนน้อยในที่สุดก็พัง ถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนี้เราจะเกาะม,มันไว้ทําไมขั้นห้าแตาว่า,าการไม่เกาะขั้นห้านี่ไม่ใช่ขี้เกียรติทการงานทํางานตามภาระทํางานตามหน้าที่งานที่ควรจะเสร็จให้มันเสร็จไปใจมันจะได้ไม่ยุ่งเวลาที่ใช้ประการพิจารณานี่ถึงแม้ว่าขั้นสุขวิบาสิกก็ต้องทําอย่างนี้ ทวีโชชลัพิญโยปฏิสัมิทัประตเขาก็ทำกันอย่างนี้นี่มาว่ากันทั้งด้านภาวนาคือทรงสมาธิจิตหรือวิปัสสนาญาณเมื่อเราเสร็จสิ้นจากการงานที่เราทำแล้วดูนองสืออะไรก็ตามเถอะถ้ายิา่งของเรานี่ได้กำไรมากเทปเสียงมีอยู่ไม่ขาดสายเมื่อว่าจะกการงานเปิดเทฟปฟังเสียงไปจิตใจก็ หูก็ฟังเสียงใจก็พิจารณาไปด้วยอย่าให้มันว่างถ้าไม่มีเทปฟังเสียงไม่มีหนังสือฟังเดินไปเดินมาอยู่จิตใจจับคำภาวน,นาและพิจารณาอยู่ตลอดเวลาเพียงเท่านี้ความฉลาดมันจะเกิดกับจิตเพราะว่าจิตเป็นสมาธิว่านจากนิวน์ไอ้คนที่จิตงโง่มีอารมณ์พุ่ง ไดมีความเข้าใจผิดนี่วรไม่เข้ามาสิงใจถึงได้สแสดงความโง่ความไม่เข้าใจออกมาถ้านี่วณ์มันบมันหลุดออกไปจากใจจิตมันก็เป็นฌานความฉลาดมันก็เกิดนี่ที่ผมรู้พวกท่านนะ่ะผมรู้แต่เป็นพระเป็นในนุบาสุบาสิการก็ตาม ที่รู้ว่ายังไม่ฉลาดคือยังไม่ได้อะไรขึ้นมามากมายนักหรือบางท่านก็เลยไม่ได้อะไรเลย mm. ก็เพราะว่าจิตไม่เอาจริงถ้าเรื่องเอาจริงแล้วมันได้ทุกคนไอ้เขาค่อยเอาจริงๆตามที่แนะนำเถอะเทว่าฟังไปเลยเป็นเป็นธรรมดา ดีไม่ดีก็ฟังเป็นพิธีเธอดีไม่ดีก็เลยไม่ฟังเสลยเสียงผ่านหูไปเลยเอาหูทำเป็นหูก็ทะไปเสียตาเห็นหนังสีแล้วตาเป็นตายกระทูไปเสียไอหูก็ทะตายกระทูนี่ไอหูมันหัวทะฟังไม่ได้ยินตายกระทูมองดูอะไรไม่เห็น นี่เป็นอันว่าต้องใช้กำลังจิตให้มันทรงตัวอยู่ตลอดเวลาวันนี้จะพูดถึงด้านทิพยุกุยานก่อนถ้าเราได้ทิพยุกุยานแล้วแล้วก็ได้จุตูปปาติยานเจโตบริยานปเพณิวาสานุสติยานอาติตังสิยานอนาคตังอนาคตังติยานปัจจุปนังยัสยานยถากรรมตายาน หมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหนรู้วาระนำจิตของตนรู้วาระนำจิตของคนอื่นสามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์รู้เหตุการณ์ในอนาคตของคนและสัตว์ทวัตถุรู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทำอะไร,รยอยู่ใครดีใครชั่ว รู้กฎข้องกรรมว่าคนที่ดีที่ชั่วนี้มีความสุขความทุกข์เพราอกะไรเป็นปัจจัยนี่ถ้าเราได้ทิพยคุย,ยานอย่างเดียวเราได้ยานแปดอย่างใ้ด้วยเพราะว่ามันเป็นยานอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้ใสำหรับกำลังใจในการได้าการปฏิบัตินี่เขาทำกันยังไง วิธีฝึกทิพยปรยุคุยานนี่มีหลายแบบแบบตามปกติเขาใช้กับสิงกันที่พระพุทธเจ,จ้าทรงตรัสแล้วก็มีแบบลัดอีกแบบหนึ่งคือแบบลัดนี่มีมีเยอะแต่ว่าผมจะพูดแต่เพียงแบบเดียวนี่ว่ากันแค่ทิพยปรยุคุยานก,นกันก่อนนะ แล้กวก็ใช้กําลังใจไม่กันได้ว่าท่านจะฝึกมโนยิธิก็ต้องใช้กําลังใจแบบนี้ไม่กันคือกําลังใจที่ทรงสมาธินะํามันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้นไม่ใช่สุขาวิปัสสโกก็ทําทเยาะแยะเยาะแยะเยาะแยะอย่างนี้ไม่ใช่สุขาวิปัสสโกแล้วเป็นทุกขาวิปัสสโกกว่าจะได้ไม่ก็แสนลําบาก กำลังใจในใช้เสมอกันสุดแล้วว่าจะเลือกผลเท่านั้นเหมือนกับงานที่เราทำยาจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกยากจะสร้างถนน,นอยากจะปั้นหมอ้อยาจะปั้นตุม่มยากจะปั้นน้ำให้เป็นตัวมันต้องใช้กําลังเท่ากันมีความขยันหมันเพียรเท่ากันชั้นพะมีความพอใจเท่ากันวิทยะมีความเพียรเท่ากัน จิตตเอาจิตใจจดจ่อเหมือนกันมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกันกนี่มาว่ากันถึงที่ยุญุยานทิพยุญาน,นี่ผมฝึกมาในด้านลัฐแต่ผมฝึกจริงๆนะผมฝึกมันหมดนะไม่ว่าอีท่าไหนฟัดหมดก็มาฐานสี่สิบท่านถามผมดิกองไหนที่ผมไม่ได้ไมเมีย ริ่มมหาสิทธิปฏิปทานนสูตรจุดไหนที่ผมไม่ได้ใน,น่นีผมทำยังไงกับผมทําบ้าบ้อบออย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่นหนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคาภาวนาและพิจรารณาทํางานเอางานเป็นกรรมฐานเดินเอาเดินเป็นกรรมฐานนั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐาน ดูหนังดูภาพยนตร์หรือว่าดูมหรสพต่างๆผมเอามหรสพเป็นกรรมฐานฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีผมเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐานเห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมดเอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถะน ใช้จิตพิจรารณาว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีไอส้สิแสดงมระสบกันอยู่แล้ภาพที่มันเห็นนี่หรือว,ว่าถูท่าต่างๆมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงอย่างพวกนักสนแสดงแมเวลเวลามาข้างนอกแต่งตัวโกเป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ขาถทาทางหมอบราบขาบแกวกลัวกันลเลืกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกัน ตอแปรเข้าไปในโรงดีไม่ดีในะไอ้ตัวนายเนี่ยเป็นลูกไล่ของตัวีิคารนี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยเขาต้องใช้ใจอย่างนี้ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิฏฐิุกยานค่อยๆว่าไปธีละขั้นถามว่าท่านจะฝึกมโนยิธีเลยนอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนมาบาราวาไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่างจะได้เลิกกันสักทีอความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดกันเลิกกันสักทีถ้าได้มโนยิทธิเขาแกอารมณ์กันข้างบนน่นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์เที่ยวกันบนพรมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึงแล้วแกอารมณ์ไม่ง่ายใช้เวลาแบกเดียวเดี๋ยวเดียว,เ,ยวเป็นขั้นนั้นขันนี้ไปเลย ตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกําลังใจไม่เข้าถึงมโนยิธิมาว่ากันที่ปิโยคุยานผมสอนไว้แล้วว่าพุทธังเมคณมิจิตังมะอาออกุกทำมังเมคณมิจิตังอ,อ,กอ,อกุอัมะสังคังเมคณมิจิตังอะมะอ,อกุกไม่เป็นแบบลัดครุมหมดวิชาแปดที่กัสสีสมาทานกันนี่ถ้าทําอันนี้ได้ทําได้หมด เวลาทําทำเขาทำยังไงให้จับภาพพระพุทธรูปด้วยจับภาพพระสงฆ์เป็นพกะใช้ได้หมดเวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตามภาวนาให้มันติดใจให้มันโผล่เข้ามาในใจเสมอถ้าจิตไม่ว่างจากอารมณ์อย่างอื่นคำภาวนาเนี้ยมันโผล่เข้ามาเลย แล้วก็จิตนึกถึงภาพพระนะให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมานี่พวกเราที่ยังติดภาพลอยกันเยอะภาพลอยนี่เขาไม่ใช้นะมันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธินึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมอง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในอกแล้วอยู่ในสมองถามว่ามันทํายากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่างถ้าเรามีที่บาสีที่อย่างมันไม่มีอะไรยากความเข้มแข็งของจิตต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีมือมือละห้านิ้วเราก็มีมือมือละห้านิ้วเขาฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเขามีกําลังใจได้เราก็มีกําลังใจได้นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวิทิะอยู่ในใจจิตตอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคัาภีรนาและภาพพระพุทธรูปหรือภาพประสงค์ที่เราจับไว้ มีมังสายใช้ปัญญาพิจรารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนาเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก,ก,ถกภาพพระที่เรานึกเข้าไว้เนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกเห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญาสัญญาและปัญญาคู่กันสัญญาคือจําไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพที่ลอยมาเป็นขดัดอยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไป คำภาวนาว่าอย่างไงที่เราเริ่มต้นใช้ไว้ใช้อย่างนั้นเป็นโบติไม่ยอมเปลี่ยนเด็ดขาดภาพพระพุทธรูปหรือว่าภาพประสงค์ที่เรากำหนดไว้ภายในอกและในสมองเราจะไม่ยอมให้ภาพนั้นเคลื่อนจากอารมณ์ของจิตไม่ๆม,มนก็ลำบากนิดหนึ่งไหมมันยากเกี่ยวกับอะไรเอาจริงเอาจังนล่วไม่มีอะไรจะยาก ไอ้ที่ยากมันเป็นคนไม่จริงสักเตีว่าอยากอย่างนั้นสักเต้ออยากอย่างนี้นถ้าลงอยากแล้วพังไม่ต้องไปนั่งอยากไม่ต้องไปนั่งนึกมันเอามันเลยจิตปกักคิดว่าพราะพุทธรูปองค์นี้แหละเราจะถือเป็นอารมณ์สำหรับนึกนึกถึงเมืเวลาเขาวนา เดินไปเดินมาไปบินทำบาตท,ทำกิจการงานทำอะไรก็ตามนั่งอยู่คุยอยู่แต่ว่างนิจจิตนึกถึงภาพพระองค์นั้นภาวนาติดจมานี่เป็นวันให้อารมณ์มันติดอย่างนี้จริงๆนี่หากว่าบังเอิญภาพพระนั้นเรานั่งล้วนึกถึงภาพพระนั่งแต่ภาพพระจยกลายเปลี่ยนเป็นนอนเป็นยืนเป็นเดิน เห็นเราจับภาพพระพุทธภาพพระพุทธจะหายไปไกลเป็นภาพประสงค์อารมณ์จิตอย่างนั้นก็ช่างจะเป็นพาะสีขาวสีดำสีแดงก็ช่างเราจับภาพพระน่ะให้เป็นภาพพระก็แล้วกันอิริยาบถที่จะเปลีป่ยนภาพจะอาศัยจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ช่างถ้าจับภาพได้อย่างนี้จริงๆได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ อาการอย่างนั้นจะเริ่มเป็นอุปจารสมาธิเมื่อจิตเริ่มเป็นอุปจารสมาธิอารมณ์แห่งทิฏฐิคุยานมันก็จะเริ่มเกิดถ้าภาพนั้นไม่สดสวยนะเป็นภาพธรรมดาภาพพระพุทธเราที่เคยเห็นก็เป็นภาพพระพุทธรูปบางทีก็เห็นเป็นนั่งบางเป็นนอนบางยาภาพลอยมานะเอาใจนึกเห็น อย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนึกเอาใจนึกเห็นไว้แต่จะไปอวดวิเศษนะว่านัน่นปเปนะ็นโอดาปาทานมาปาเธินน่ะในอวดดีไม่ว่าในอดเลวนี่สิมันรลยยำจำแบบจำแผงเขาว่าให้ดีที่เขาได้มาเนี่ยเขาทำกันยังไงถา้าเราเก่งจริงๆเราไม่ต้องมาฝึกหรอก มันก็ดีมาตั้งแต่ท้องแม่แล้วไอ้ที่เขาทากันได้เนี่ยเขาทาอย่างนี้ถือว่าแมมันเป็นอุปาทานอย่างนั้นอย่างนี้หูที่ได้ยินเสียงเป็นอุปาทานตาที่เพึงใจที่เห็นอารมณ์ได้หลับตาเลยเห็นภาพได้เป็นอุปาทานมันไม่ใช่อุปาทานคําว่าอุปาทาน,นหมายถึงสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนเราเห็นไว้ก่อน แล้เวลาที่ทำสมาธิไปไอ้สิ่งเหล่านั้นมันปรากฏขึ้นยังก็เห็นเคยเห็นภาพเทวดาที่เ,เขียนตามผนังบทไม่มีเสือ้อนางฟ้าไม่มีเสือ้อเทวดาไม่มีเสือ้ออารมณ์แวบ,บหนึ่งภาพลอยมาเทวดาไม่มีเสือ้อน,นี่นะตัวปาทานันให้ตัวที่จิตมันยึดอยู่ถ้าอารมณ์เราเป็นสมาธิจริง จิตจับภาพพระเป็นปกติแต่บางขณะจิตหายแวบลงไปสิ่งอื่นมาสะดุดขึ้นมาปรากฏในขณะที่จิตเป็นสมาธินั่นเป็นของแท้ไม่ใช่ปาป่าทานอันนี้พูกันทั้งด้านที่อยู่กุยานก่อนแต่ว่าหาว่าท่านจยาฝึกโมโนมิธิก็ต้องใช้อารมณ์อย่างนี้อารมณ์มันต้องใช้เท่ากัน ั้งสี่อย่างนี่บอกแล้วสุขาวิปัสสโกตีวิโชชะละปิโยปฏิสัมพิทาประตใช้อารมณ์อย่างเดียวกันความเข้มแข็งข,ของจิตเหมือนกันแต่เว้นไว้แต่จะเลือกทางเดินกราเท่านั้นนี่แต่หากว,ว่าภาพของท่านเข้าถึง,งอารมณ์อุปจารสมาธิตอนนี้อารมณ์เริ่มเป็นทิพจิตเริ่มเป็นทิพ จะเริ่มมีการไหวตัวขึ้นมาในด้านลักษณะของทีิเิคุยานเดี๋ยวก่อนผมองขอพูดต่อไปก่อนยังอธิบายลัตรงน,นี้ถ้าต่อไปอาการภาพพระที่เราเห็นมีสภาพข่องใสใจจับได้เป็นปกติคำว่าปกติจะนึกพอนาขึ้นมาเม่อไรนึกถึงเห็นภาพพระทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาที นี่จิตต้องคล่องอย่างนี้นี่ตามิสุทธิมักท่าจิตต้องเป็นนวสีนวสีก็คือการคล่องถ้าการคล่องอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์แห่งทิพยุอยยานสามารถใช้ได้แล้วเริ่มใช้ได้แต่ว่ายังไม่ดีวิธีใช้ทป็นยังไง อน,นี้วันนี้ผมจะพูดถึงอาการแห่งทิพยวอยู่ย,ยานที่มันเกิดขึ้นอันดับต้นเวลามันเหลือนาทีเดียวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนคือว่าเวลาเรานอนภาวนาไปเวลาภาวนานอนภาวนาจาับภาพพระเลยไปพอใกล้จะหลับทั้เครื่องหลับครึ่องตื่นคือว่าตื่นขึ้นมาเครื่องหลับครึ่งตื่นไม่เต็มที่ มันจะเกิดนิมิตแวบหนึ่งขึ้นปรากฏนิมิตน้นจะเป็นนิมิตอะไรก็ตามจิตมันจะบอกเลยว่านิมิตอันนี้จะเป็นภาวะอันนั้นเกิดขึ้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นใจเราต้องเชื่อจุดนี้ทันทีอย่าไปคิดตอนหลังไม่ได้ลาจุดนั้นมันจะตรงอะไรสำหรับวันนี้เป็นเวลาที่จะพูดหมดแล้วนี่ ออขอท่านหลายโปรดตั้งใจสมาทานพระกรรมทายขอโทษตั้งใจพิจารณาและภาวนาตามอธัธยาศัยทั้งนี้พ่อะไรเพราะว่าเวลามันหมดวันพรุ่งนี้พูดต่อกันใหม่